สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดติดโควิดยกครอบครัว 1 พฤษภาคม 64 เวลา 19:30 น.ผู้สื่อข่าวได้รับการเปิดเผยจากนางสาวพัชมนอายุ 51 ปีชาวบ้านตำบลท่าไข่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราผ่านทางวิดีโอคอลว่าครอบครัวของตนป่วยเป็นโรคโควิด -19 กันหมดทั้งครอบครัวทั้งตนเองมารดาและน้องสาว2คนรวม4คนเหลือเพียงหลานสาววัยเพียง2ขวบ4เดือนซึ่งเป็นบุตรสาวของน้องสาวคนเล็กเพียงคนเดียวที่ยังตรวจหาเชื้อไม่พบโดยสาเหตุของการติดเชื้อโควิด -19 นั้นเกิดจากน้องสาวคนสุดท้องวัย 43 ปีซึ่งทำงานเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีได้นำเชื้อเข้ามาแพร่ระบาดสู่คนในครอบครัวหลังจากกลับมานอนพักที่บ้านและต่อมาได้มีการตรวจพบว่าน้องสาวเป็นผู้ติดเชื้อโควิด -19 จึงทำให้คนในครอบครัวทั้งหมดต้องไปตรวจหาเชื้อและได้รับผลการตรวจยืนยันออกมาว่าเป็นผู้ติดเชื้อเกือบหมดทั้งบ้านยกเว้นหลานสาววัย2ขวบคนเดียวเท่านั้นที่ยังตรวจไม่พบ จากนั้นเมื่อประมาณ1สัปดาห์ที่ผ่านมาคนในครอบครัวทั้งหมดจึงถูกนำตัวไปส่งทำการรักษายังพื้นที่โรงพยาบาลบางน้ำเปรี้ยวโดยที่ทุกคนประกอบด้วยตนพร้อมด้วยน้องสาวคนรองวัย 48 ปีและมารดาของตนคือนางสาวแสงเงินอายุ 76 ปียังไม่ได้มีอาการผิดปกติอะไรจากโรคเกิดขึ้นแต่มารดาของตนเริ่มมีอาการหายใจเหนื่อยหอบง่ายเมื่อ2วันที่ผ่านมาจึงถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลพุทธโสธรซึ่งเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดจึงเหลือเพียงหลานสาววัย2ขวบที่ตรวจไม่พบเชื้อเพียงลำพังคนเดียวเท่านั้นทั้งครอบครัวไม่มีใครดูแลจึงต้องพามาเลี้ยงดูด้วยยังภายในโรงพยาบาลส่วนน้องสาวคนเล็กที่ถูกตรวจพบเชื้อรายแรกนั้นยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพุทธโสธรซึ่งถูกตรวจพบเชื้อและเข้ารับการรักษาอย่างที่โรงพยาบาลดังกล่าวตั้งแต่แรกแต่ล่าสุดในวันนี้เมื่อเวลาประมาณ 15 นาฬิกาทางครอบครัวกลับได้รับข่าวร้ายว่ามารดาของตนได้เสียชีวิตลงแล้วหลังจากถูกส่งตัวเข้าไปรับการรักษาต่อยังโรงพยาบาลประจำจังหวัดในขณะที่พวกตนนั้นยังไม่สามารถออกไปไหนได้ไม่สามารถที่จะไปจัดพิธีบำเพ็ญกุศลให้แก่มารดาได้จึงได้ร้องขอฝากให้ทางผู้นำชุมชนซึ่งเป็นสมาชิกอบต.ท่าไข่ช่วยเหลือจัดพิธีศพให้แก่มารดาของตนด้วยแต่ล่าสุดเมื่อเวลา 18 นาฬิกาที่ผ่านมาทางสอบต.ได้แจ้งกลับมาว่ายังหาวัดในการจัดพิธีศพให้ไม่ได้เนื่องจากไม่มีวัดยินยอมที่จะรับศพของผู้ป่วยด้วยโรคโควิด -19 ไปจัดพิธีฌาปนกิจบำเพ็ญกุศลจึงอยากวิงวอนผ่านทางสื่อให้ช่วยนำเสนอข่าวหรือหาทางให้ทางราชการช่วยจัดการทำพิธีศพให้แก่มารดาตนด้วยเพราะพวกตนทั้งหมดยังถูกกักตัวให้นอนรักษาตัวอยู่ภายในโรงพยาบาลไม่สามารถออกไปไหนได้เลยขณะที่ญาติพี่น้องนั้นก็อยู่ห่างไกล เนื่องจากภูมิลำเนาเดิมของครอบครัวตนนั้นเป็นชาวจังหวัดสงขลา แต่ได้มาทำการค้าขายอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราและซื้อบ้านอยู่ในหมู่บ้านแห่งนี้ จึงมีญาติพี่น้องแต่เฉพาะเพียงคนในครอบครัวเท่านั้น แต่ทุกคนก็ป่วยด้วยโรคโควิด-19 ด้วยกันทั้งหมด ด้านนางอภิญญาเชื้อเงินอายุ 63 ปี สอบต.หมู่ที่ 1 ตำบลท่าข่ายกล่าวว่า หลังได้รับการร้องทุกข์จากลูกบ้าน ซึ่งเป็นคนในชุมชนเดียวกัน ให้ช่วยหาทางจัดพิธีฌาปนกิจศพให้แก่ผู้เป็นมารดา ที่ได้เสียชีวิตลงจากโรคโควิด-19 จึงได้พยายามไปหาวัดในการจัดพิธีฌาปนกิจศพให้แล้ว 3-4 วัด แต่ไม่มีวัดใดยินยอม ให้นำศพเข้าไปเผาในเมรุของทางวัดเลย จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับจังหวัด ช่วยจัดหาสถานที่ไว้รองรับ เกี่ยวกับการจัดพิธีศพของผู้ป่วยโควิด-19 ให้ด้วย โดยอาจจัดสถานที่ไว้สำหรับเป็นเมรุกลาง เพื่อจัดพิธีศพให้แก่ผู้ป่วยด้วยโรคนี้โดยเฉพาะ เนื่องจากตนเองยังเชื่อว่าน่าจะมีผู้ป่วยด้วยโรคนี้ อาจจะเสียชีวิตอีกลงเพิ่มเติมอีกหลายราย เนื่องจากขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั้น ยังคงมีการระบาดของโรคที่รุนแรง ซึ่งล่าสุดทราบว่ามีมากถึง 327 รายแล้ว จากการระบาดระลอกใหม่ล่าสุดจากสถานบันเทิง ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ